สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ Achipitta Story กับพี่ไตเติ้ลอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ วิธีแยกเพศนก ก็คือ อย่างเวลาทุกคนคนทั่วไปเนี่ยเวลาเห็นนกแก้ว อย่างนกแก้วมาคอหรือนกแก้วอะไรก็ตามเนี่ย เรามีแต่คนถามว่าเราจะรู้เพศเขาได้ยังไงใช่ไหมก็คือไม่มีใครรู้ แล้วการมองด้วยตาเปล่าสำหรับการแยกเพศในนกเนี่ย บอกเลยว่าดูไม่ออกค่ะ คือก็อาจจะมีแบบ เซียนนกบางคนสมัยก่อนเนาะ <laughs> ขอใช้คำว่าเซียนนกละกัน เขาก็สามารถแยกเพศได้เลย เวลามองตาเปล่าเนี่ยแยกได้เลย แต่ก็ว่ามันไม่เป็นการแม่น 100% นะคะแต่อย่างสมมติเวลาเราเห็น blue and gold macaw ในกรงในฝูงใหญ่เลยหรือในป่าก็ตามเนี่ย เราไม่สามารถแยกออกเลยว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย แต่ว่าถ้าสมมติเมื่อไหร่ที่เราแยกเขามาแล้วเป็นคู่ผู้เมีย แล้วเอามาจับอยู่ในกรงแบบนั้นน่ะคือมันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนระหว่างขนาดกะโหลก ก็ตัวผู้จะใหญ่กว่าอยู่แล้ว ตัวเมียจะเล็กกว่าเนาะแต่ว่าถ้าสมมติอยู่เป็นฝูงใหญ่คือรับรองยังไงก็ดูไม่ออกตึ้งก็ดูไม่ออก แล้ว มีนกสายพันธุ์ไหนบ้างที่สามารถแยกเพศได้ด้วยตาเปล่า ก็เช่น1 Eclectus Eclectus เนี่ยเขาแยกสีกันอยู่ละ ตัวผู้เป็นสีเขียว ตัวเมียเป็นสีแดง แล้วก็มีอะไรอีกกระตั้ว red tail ค่ะ ก็คือตัวผู้จะเป็นสีดำล้วน ตัวเมียจะมีจุดด่างๆด่างๆบนตัว อันนี้ก็คือแยกเพศด้วยตาเปล่าออกเลยเนาะแต่อย่างนกบางชนิดอะค่ะด้วยความที่สีมันใกล้กันอย่างเงี้ยก็ในตอนเด็กอาจจะดูไม่ออกดีแต่โตเต็มวัยก็ดูออก แล้วก็มีอะไรอีกมีนกแก้ว ringneck ringneck ตอนเด็กก็แยกไม่ออก แต่คือพอโตขึ้นก็ตามชื่อเลย ตัวผู้เขามีวงแหวนรอบคอ ก็จะหล่อขึ้นมาเลยอะไรอย่างนั้น หรือกระตั้วบางชนิดอย่างเช่น Moluccan medium อะไรอย่างเงี้ยคือในการโตเต็มวัยของเขาอะค่ะ ดวงตาเขาจะสีไม่เหมือนกัน ตัวผู้จะตาสีดำตัวเมียจะตาสีแดง อย่างใน medium หรือในกระตั้ว lesser หรือใน citron อะไรเงี้ยอะไรพวกนั้นอะคือมองเห็นชัดเจน แต่อย่าง Moluccan มองไกลๆอาจจะไม่รู้ Moluccan ต้องมองกับแสงแดด การมองกับแสงแดดเนี่ยตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาล เป็นประกายน้ำตาลขึ้นมาเลย แต่ว่าตัวผู้ก็จะเป็นสีดำสนิทประมาณนี้ หรืออย่างเช่นนกแก้วบางชนิดที่ มีพฤติกรรมที่ตัวผู้สามารถเลียนเสียงได้ อย่างเช่นนกแก้ว cockatiel อย่างเงี้ยค่ะ ตัวผู้เขาก็จะร้องเพลงผิวปากในขณะที่ตัวเมียอาจจะทำเสียงได้ไม่เท่าเขาเนาะ อันนี้ก็คือวิธีการแยกเพศในนกบางชนิดที่เราสามารถรู้ได้เลย มาแล้วเราก็มาพูดถึงวิธีการที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีแลบตรวจเพศนกในไทยถามว่าคนไทยทำกันยังไงใช่ปะหนึ่งก็การเดา <laughs> อย่างเช่นแบบเมื่อกี้ที่พูดไปเรื่องกะโหลกมาคอเนาะตัวผู้ ใหญ่ตัวเมียเล็กหรือแบบบางคนอาจจะสังเกตในลูกนกอะไรเงี้ยลูกนกตัวผู้จะปากใหญ่ตัวเมียจะปากเล็กก็ว่ากันไปตามถนัดหรืออย่างเช่น sun conure sun conure เรื่องนี้ต้นว่าสังเกตมา 80% ค่ะให้ 80% เลย ตรงเวลาเราดูใต้ท้องนกอะค่ะตรงก้นมันจะมีสามเหลี่ยมที่เป็นขนสามเหลี่ยมตรงนั้นอะ 80% ที่ตัวเมียจะเป็นสีด่างๆเขียวเหลืองเขียวเหลืองแซมกันแต่ตัวผู้จะเป็นสีเหลืองล้วนเหลืองล้วนตัวผู้จะเป็นสีเหลืองล้วนก็ประมาณนี้อันนี้ให้
Okay.
80% เลยเท่าที่เจอมาแต่สลับกันก็มีบ้างค่ะมันไม่แม่น 100% อยู่แล้วแล้วก็อย่างเช่นเรื่องนกกระตั้วคนก็เดากันไปเนาะบางทีก็เรื่องหงอนสั้นหงอนยาวอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนไทยที่ทำกันมาเมื่อก่อนคือเรื่องการจับตะเกียบ การจับตะเกียบนกเนี่ย เวลาเราหงายท้องเขาออกมาเดี๋ยวหยิบนกให้ดูเดี๋ยวหยิบอูด้งออกมาให้ดูกัน มาเรามาดูการจับตะเกียบนกกันวิธีการจับตะเกียบใช่ปะคะนักเก็บไม่ขอจับหน่อย อย่างนี้ การที่ตะเกียบนกก็จะอยู่ตรงนี้มันจะมีกระดูกอุ้งเชิงกรานของนกแก้ว2ชิ้นแล้วแต่ในนกใหญ่อะเขาว่ากันว่าทำไม่ค่อยแม่นแต่อย่างนกเล็กในนกเลิฟเบิร์ดอะค่ะเลิฟเบิร์ดหรือ นกแก้วจิ๋วๆทั้งหลายอะเวลาเราเอามือทาบตรงเนี้ยคือนกตัวผู้ตะเกียบเขาจะชิดแต่นกตัวเมียตะเกียบเขาจะห่างยิ่งโดยเฉพาะนกตัวเมียที่เคยไข่แล้วอะค่ะคือจับไปจะรู้สึกได้เลยว่าอุ้งเชิงกรานมันห่างกว่าปกติแต่อย่างในนกใหญ่ในไซส์อย่างเงี้ยคือทำไม่รู้เรื่องแล้วจับไปก็เหมือนกัน2ตัว มาแล้วก็มาต่อกันอีกที่วิธีหนึ่งนะทุกคนเป็นวิธีการที่แบบตลกมากเลยอะ <laughs> ใช้คำว่าตลกได้ไหม คือสมัยก่อนพอด้วยความที่มันยังไม่มีแลบตรวจเลือดนกอะค่ะหรือมีแลบแต่ว่ามีอยู่1ที่หรือ2ที่อะไรเงี้ยแบบหรือต้องเป็นแลบราชการซึ่ง1รอนาน2ค่าใช้จ่ายแพงแพงมากๆเมื่อก่อนแลบตรวจเลือดค่าใช้จ่ายตัวละ 1,000 บาทคือแพงมากเลยนะในขณะที่นกแก้ว sun conure ตัวละ800อะทุกคนนั่นแหละก็ไม่มีใครไปตรวจกันใช่ป่ะแล้วอีกหนึ่งวิธีที่ทุกคนให้ความสนใจกันก็คือการเอาเข็มร้อยด้ายแล้วก็เอาไปวนตรงก้นนก <laughs> ประหลาดใช่ป่ะ นั่นแหละแล้วมันก็เป็นความเชื่อกันจริงๆนะก็คือเนี่ยเอาเข็มร้อยด้ายเสร็จทีเนี้ยเราเอาไปแกว่งตรงก้นนกอะค่ะเขาว่ากันว่าถ้าตัวผู้มันจะแกว่งเป็นเส้นตรงถ้าเป็นตัวเมียมันจะแกว่งเป็นวงกลมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปเทสกับนักเก็ตกับสเตลล่ากันดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆไหม
มาเตรียมอุปกรณ์กันเลย ตอนแรกที่บอกว่าใช้เข็ม เราก็แค่เอามาร้อยด้ายแบบนี้ แล้วก็จะได้รู้แล้วว่านกเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย มันจะง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ แล้วก็มาถึงพระเอกของเราเจ้านักเก็ต ดูสิว่าเข็มจะเป็นเส้นตรงไหม ถ้าได้ผลนี่สงสัยวิธีการนี้จะเอาไปใช้ได้ละมั้ง เฮ้ย ทำไมมันวนเป็นวงกลมจริงด้วยอ่ะ หรือว่ามันได้ผลเนี่ย งี้ต้องลองอีกสักตัวหนึ่ง สเตล่าละกัน อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าน้องเพศอะไร น้องเป็นตัวเมีย แล้วก็มาดูกันว่าเข็มจะวนเป็นวงกลมอย่างที่บอกไว้ตอนแรกจริงๆหรือเปล่า ไปลุ้นกัน ไม่ต้องพึ่งแล้วหมอ ไสยศาสตร์ก็ได้นะเนี่ย
ทุกคนมาเรามาเข้าเรื่องที่มีสาระกันบ้าง คือในปัจจุบันนี้โชคดีที่ว่ามีแลบเอกชนหลายแห่งเลยนะคะ ที่นำเข้าแลบมาเพื่อการทดสอบเลือดนกว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียเนาะทีนี้ก็ทางเลือกหลากหลายมากมายหลายราคาเลยมีทั้งเอกชนทั้งของราชการเองนะคะ อันนี้ทุกคนไปดูเอาเองว่าตัวเองใกล้ที่ไหนหรือชอบที่ไหนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีแลบตรวจเลือดที่ใกล้เราเดี๋ยวนี้ก็เป็นการส่งเลือดไปทางไปรษณีย์ แต่ว่าคือการตรวจเพศด้วยเลือดนกเนี่ยก็ต้องบอกก่อนมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดในขั้นตอนการเก็บเลือดมันไม่สะอาดหรือว่าไม่บริสุทธิ์พอเนาะอาจจะมีเลือดตัวอื่นเจือปนอะไรแบบนี้ก็คืออย่างเวลาเราเจาะเลือดเสร็จเราป้ายกระดาษเสร็จเราเก็บเข้าเราควรจะไปล้างมือทำความสะอาดตัวเองรวมถึงทำความสะอาดอุปกรณ์อื่นๆแต่ว่าเข็มเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะคะเพื่อความสะอาดแล้วก็เพื่อไม่ให้มีเลือดเจือปนก็เปลี่ยนทุกครั้งแล้วเพื่อให้ผลเลือดมันจะได้ออกมาแม่นยำที่สุดเนาะส่วนการเช็คเพศนกอีกวิธีหนึ่งที่คิดว่าเป็นวิธีที่แม่นที่สุดละคือการ endoscope เนี่ยก็จะราคาสูงหน่อยเพราะว่ามันต้องมีการวางยาไม่ใช่วางยาดมยาสลบนกเพื่อสอดกล้องเข้าไปในรูทวารเขาเพื่อเข้าไปดูว่ามีรังไข่หรือไม่มีรังไข่ในนกตัวเมียเนี่ยเขาก็จะมีรังไข่ตัวผู้ก็จะไม่มีรวมถึงมันสามารถเช็คความสมบูรณ์ของช่องท้องนกได้ด้วยว่านกตัวเนี้ย มีไข่พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ไหมผสมพันธุ์ได้ไหมแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่เขาไม่ได้ตกไข่อะคือเอาไปส่องอะก็อาจจะไม่เห็นไข่นะคะคือการดูรังไข่เนี่ยไม่ได้สามารถบอกอายุนกได้ว่านกตัวนี้โตเต็มวัยหรือยังคือดูไม่ได้แบบนั้นค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะเลือดนกให้ทุกคนดูกันว่าถ้าเราต้องการส่งตรวจเลือดนกด้วยตัวเองเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเอานกมาหนึ่งตัว ทุกคนเพื่อความสะอาด และถูกสุขลักษณะอนามัยเนี่ยเราก็จะใส่ถุงมือทางการแพทย์กันก่อนนะคะ นี่แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็จะมีสำลีนะคะ แล้วก็ มีแอลกอฮอล์ เข็มสะอาดอันนี้เข็มสะอาดเข็มใหม่นะคะแต่พอดีต้นแกะออกมาจากห่อละ แล้วก็เราจะมี ผงห้ามเลือดไว้เผื่อด้วย คือต้นชอบใช้ผงห้ามเลือดมากเลยรวมถึงในวิดีโอการตัดเล็บที่ทุกคนเห็นกันเนาะคือผงห้ามเลือดเนี่ยมันมียาฆ่าเชื้อผสมอยู่ด้วยก็เลยชอบใช้แล้วก็เป็นนาโนสเปรย์ นะคะ แล้วก็ต้นใช้ซองแบบนี้ในการเก็บตัวอย่างเลือดกับกระดาษสะอาด แปะไว้ก่อน เดี๋ยวเอาลูกนกมาถ่ายกัน นี่นะคะทุกคนวันนี้ น้องไม่รู้นายแบบหรือนางแบบ มาร่วมเฟรมกับเราเป็นตัวอย่างให้ดูวิธีการเจาะเลือดนกนะคะ นี่เราใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เนาะให้สะอาดแล้วก็เดี๋ยวหันนกมาให้ดูกัน นี่นะคะทุกคนเราจะใช้ปลายนิ้วของน้องนี่ไอ้ตรงปล้องใหญ่ๆนี่ปล้องใหญ่ที่สุดนี้ในการเจาะ น้องกลัวกล้องอ่ะ หรือรู้ว่าจะโดนเจาะเลือดวิธีการเจาะนะคะเราบีบเท้าเขาไว้แบบนี้นะแล้วก็ ใช้เข็มเบอร์เล็กเห็นป่ะเข็มเบอร์เล็กนิดเดียวเอง นี่บีบเพื่อให้มันมีเลือดมาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จิ้มเข้าไปนิดเดียว นี่ทุกคนก็จะมีเลือดออกมาแล้ว แล้วเราก็เอากระดาษแต้มเลย เอากระดาษเก็บเลือดนกนะคะ แค่แบบนี้ แล้วก็รีบใส่ซองเพื่อความ สะอาดเนาะรีบเก็บ เราใช้นาโนสเปรย์พ่น ให้น้อง เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็ได้ตัวอย่างเลือดนกแบบนี้มาแล้ว แล้วก็ถ้าเร็วที่สุดเมื่อเราเจาะเลือดนกไปแล้วนะคะก็ให้เรารีบส่งไปรษณีย์ไปเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยก็คือส่งเป็น same day ได้เลยเอาให้เร็วที่สุดเพื่อที่ผลเลือดมันจะได้แม่นยำที่สุดนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าน้องคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ วันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปเรากด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์แฟนเพจให้เราหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมสอบถามเราเข้ามาได้ทุกช่องทางนะคะเรามี IG ด้วยนะมี Instagram ชื่อ Achipitta เข้าไปดูรูปได้เลยในนั้นจะมีรูปน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็วันนี้พี่ไตเติ้ลไปแล้วขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อุดมสวัสดีกล้องด้วยเหรอเมื่อกี้ <laughs> วันนี้นะคะทุกคน เราจะมาพูดเรื่องที่แบบซีเรียสมากๆเลย คือ 2-3 วันนี้ต้นได้รับโทรศัพท์หลายสายมากๆ เป็นเรื่องนก heat stroke ภาวะ heat stroke เนี่ยก็เกิดขึ้นได้ใน ทุกๆสัตว์เลยทุกชนิดรวมถึงนกเราด้วยทั้งที่นกเนี่ยมาจากเขตร้อนซะส่วนใหญ่เนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการดูแลนกในฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะทุกคนว่าทำยังไงกันได้บ้าง